ปี 2569 ธุรกิจน้ำในไทยจะไปในทิศทางไหน มาดูกันว่าภาพรวมของธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำในประเทศไทยปีหน้านี้จะเป็นอย่างไร ข้อมูลล่าสุดชี้ให้เห็นว่ารายได้รวมอาจจะโตขึ้นเพียงแค่ 0.4% เท่านั้น ฟังดูน้อยใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องราวยังมีอะไรน่าสนใจกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ภาพรวมธุรกิจน้ำ ธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำในปัจจุบันรายได้ส่วนใหญ่มาจากน้ำประปาคิดเป็นสัดส่วนถึง 56% ตามมาด้วยน้ำดิบ 24% และน้ำอุตสาหกรรม 20% ซึ่งในปี 2569 คาดการณ์ว่ารายได้รวมจะเพิ่มขึ้น 0.4% โดยมีน้ำประปาและน้ำอุตสาหกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนหลักแต่การลดลงของรายได้จากน้ำดิบจะเป็นปัจจัยที่ทำให้การเติบโตโดยรวมไม่หวือหวาเท่าที่ควร น้ำประปา โอกาสและความท้าทาย รายได้จากการขายน้ำประปาคาดว่าจะเติบโต 0.9% ในปี 2569 ซึ่งเป็นผลมาจากการขยายตัวของชุมชนเมือง และการเพิ่มขึ้นของผู้ใช้น้ำประปาแม้ว่าความต้องการจากภาคการท่องเที่ยวอาจจะลดลงบ้างก็ตาม แต่แล้วธุรกิจน้ำประปาอาจต้องเจอกับแรงกดดัน จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่คาดว่าจะลดลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำในภาคบริการโดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยว รู้หรือไม่สัญญาสัมปทานน้ำประปามักจะมีการปรับราคาขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อทุกปีทำให้รายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามภาพรวมรายได้ยังคงต่ำกว่าปี 2566 อยู่ประมาณ 19.2% เนื่องจากสัญญาของผู้ผลิตรายใหญ่บางรายหมดลงและเปลี่ยนไปใช้ระบบสัญญาจ้างบริหารจัดการ ซึ่งมีราคารับซื้อที่ต่ำกว่าเดิม น้ำอุตสาหกรรม โอกาสทองของธุรกิจ ธุรกิจน้ำอุตสาหกรรมคาดว่าจะเติบโตถึง 7.0% ในปี 2569 จากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นและการขายน้ำมูลค่าเพิ่มที่มากขึ้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ผู้ผลิตรายใหญ่ได้ขยายธุรกิจจากการให้บริการน้ำดิบไปสู่การให้บริการน้ำอุตสาหกรรมมากขึ้น ทั้งน้ำสำหรับอุตสาหกรรมทั่วไป และน้ำมูลค่าเพิ่มทำให้ลูกค้าในภาคอุตสาหกรรมบางรายหันมาซื้อน้ำโดยตรงเพื่อลดต้นทุน น้ำมูลค่าเพิ่มคืออะไร น้ำชนิดนี้มีราคาขายเฉลี่ยต่อหน่วยสูงกว่าน้ำอุตสาหกรรมทั่วไปไม่น้อยกว่า 25% และสัดส่วนการขายน้ำชนิดนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การเติบโตของธุรกิจน้ำอุตสาหกรรมยังคงมีข้อจำกัด เนื่องจากลูกค้ากลุ่มหลักยังคงได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าและภาวะสินค้าล้นตลาดจากจีน น้ำดิบ ตลาดที่กำลังหดตัว รายได้จากการขายน้ำดิบคาดว่าจะลดลง 5.3% ในปี 2569 ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ความต้องการใช้น้ำดิบในภาคอุตสาหกรรมลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการตั้งภาษีสินค้าของสหรัฐ และลูกค้าบางรายหันไปซื้อน้ำอุตสาหกรรมโดยตรง ตลาดน้ำดิบแบ่งเป็นอะไรบ้าง ตลาดหลักคือการขายให้ภาคอุตสาหกรรม 10-70% และการขายให้ภาคอุปโภคบริโภค 30-40% โดยภาคอุตสาหกรรมเป็นตลาดที่สร้างรายได้มากกว่า ความเสี่ยงในระยะกลางและยาว เทคโนโลยี ZLD Zero Liquid Discharge เทคโนโลยีนี้ช่วยบำบัดน้ำเสีย และนำกลับมาใช้ใหม่ได้เกือบทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้ความต้องการใช้น้ำจากภาคอุตสาหกรรมลดลงในอนาคต สัญญาสัมปทานและการกำกับดูแลจากภาครัฐ การเติบโตของธุรกิจน้ำประปาขึ้นอยู่กับนโยบายภาครัฐ เป็นสำคัญการต่อสัญญาหรือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข อาจส่งผลกระทบต่อรายได้และปริมาณการขาย แล้วคุณคิดว่าอย่างไร ธุรกิจน้ำในไทยจะมีอนาคตอย่างไร เทคโนโลยีใหม่ๆ จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ